วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ หลายๆ คนคงเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นวันเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนนะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมทั่วประเทศ เราไปดูบรรยากาศพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณธีรพงษ์โลหะวัชระมีรายงานเข้ามาค่ะ
ครับคุณสมัชยาคุณสมสกุลครับวันนี้การเตรียมความพร้อมที่โรงพยาบาลสวนปรุงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะต่อการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่ามีความพร้อมเต็มที่ที่จะรับผู้ที่จะเดินทางมาฉีดวัคซีนด้วยครับ ที่ชั้น จี อาคารอุบลราชกัญญาโรงพยาบาลสวนปรุงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เร่งมือเตรียมสถานที่สำหรับรองรับผู้ที่มารับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเริ่มฉีดให้กับผู้ที่ลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ครับโดยนายแพทย์สมัยสิริทองถาวรรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตครับระบุว่าโรงพยาบาลในสังกัดกรมสุขภาพจิตทุกแห่งนะฮะมีความพร้อมที่จะร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในทุกพื้นที่เพื่อบริการวัคซีนให้กับประชาชนครับ
แต่วันที่เจ็ดก็จะเป็นจุดที่เริ่มจะให้บริการให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ทั่วๆไป ทุกๆคนนะครับ ก็คงจะเป็นไปได้ตามแผนคงไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ มีปัญหาอะไรครับ
ทางด้านนายแพทย์กิตกวีโพโนนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงครับเปิดเผยว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลสวนปรุงได้ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้ากลุ่มองค์กรที่มีความเสี่ยงสัมผัสโรคแล้วนะฮะมากกว่า สามพัน คนครับและเป็นจุดฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนในตำบลหายาตำบลพระสิงห์และก็ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองด้วยนะครับทั้งในระดับองค์กรและก็ผู้ที่ลงทะเบียนในระบบต่างๆด้วย
ตอนนี้คงจะเน้นที่องค์กร ตามที่ทางจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดแจ้งมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราให้บริการอยู่ที่ตกวันละสี่ สี่ร้อยนะฮะถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับซึ่งแบ่งเป็นช่วงเช้าประมาณสักสองร้อยกว่ารายแล้วก็ช่วงช่วงบ่ายประมาณสองร้อยกว่ารายนะครับที่ผ่านมาก็ไม่มีผลข้างเคียงที่อันตรายรุนแรงนะครับก็อาจจะเป็นปวดเมื่อยตามตัวเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็อาจจะมีมีได้นะครับแต่แล้วก็ตามเนี่ยเรามีการเฝ้าสังเกตอาการตลอดนะครับหลังจากฉีดยาก็คือสามสิบนาทีนะครับแล้วก็มีการให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ตามต่อประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็เจ็ดวันครับ
ขณะที่นายแพทย์พิเศษเมธาพัฒน์ครับผู้อำนวยการหน่วยฉีดวัคซีนโรงพยาบาลสวนปรุงกล่าวภายหลังนำทีมข่าวสำรวจความพร้อมของโรงพยาบาลนะครับว่าสำหรับผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนนะขอให้เตรียมความพร้อมแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ
โรคประจำตัวที่ท่านเป็นอยู่เดิม ให้ทานยาให้โรคควบคุมโรคให้ได้คงที่ ครับให้ทานยาเป็นโรคประจำตัวสม่ำเสมอไม่หยุดยานะครับ แล้ว ถึงเวลาก็มาตามที่นัดแล้วทาง หน่วยบริการเนี่ยจะประเมิน หน้างานอีกทีหนึ่งก็คือมีการตรวจเช็ค ความดัน สัญญาณชีพต่างๆครับแล้วก็มีแพทย์เป็นผู้ประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนที่จุดรับวัคซีนอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจัดพื้นที่แล้วก็สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเพื่อบริการผู้ที่จะมารับวัคซีนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะฮะจะเป็นจุดรับวัคซีนหลักของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีศักยภาพการฉีดวัคซีนได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คนครับซึ่งผู้ที่จะมารับวัคซีนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับจะได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลหรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งครับ ครับนอกจากการเตรียมความพร้อมที่วันนี้ทางโรงพยาบาลมีความพร้อมเต็มที่แล้วนะครับทางโรงพยาบาลยังแจ้งมาว่ายังรับบริจาคน้ำดื่มจำนวนมากด้วยนะครับเพราะว่าผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนเนี่ยจำเป็นจะต้องดื่มน้ำตามมากๆด้วยซึ่งคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะมาบริจาคก็สามารถเดินทางมาบริจาคได้ที่โรงพยาบาลสวนปรุงครับ ธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานครับ